สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนทั้งชาวไทยชาวลาวเด้อทั้งอยู่ต่างประเทศ พี่ป้าน้าอาลุงป้าตายายเด้อทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ป๊อบปี้แฟมิลี่สิพามาเบิง เพิ่นเลี้ยงหอยเชอรี่ ก่อนสิไปเบิงหอยเชอรี่นำกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะ ไปค่ะไปเบิงหอยกันค่ะ นี่ค่ะทางเข้าบ้านเพิ่น สัญลักษณ์ยีราฟสี่ตัวทางเข้าบ้านเพิ่น ก็สิมาหอดบ้านเพิ่นแล้ว บ้านเพิ่นก็สิเปิด เป็นร้านขายของชำนำ อืม มีบอนสีนำเด้อพี่น้อง สนใจก็มาซื้อได้เด้อ เพิ่นฟาร์มหอยเพิ่น
ทางด้านการตลาดก็ยังมีความต้องการหอยเชอรี่สูงอยู่ พื้นที่สำหรับการเลี้ยงเพิ่นก็ใช้บ่หลายเดะพี่น้อง เพิ่นก็เอาวางไว้อยู่ข้างบ้าน แล้วทีหลังคาก็มุงสแลมกันแดดให้นำหน่อยหนึ่ง
ฟาร์มหอยเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยง ไว้ขายนำ อืม ตอนนี้ลูกน้อยมันก็ มีหลายอยู่เห็นเพิ่นบอกว่าลูกน้อยเป็นห้าพันหกพันโตนั่นล่ะเพิ่นก็เลี้ยงได้ มาสองสัปดาห์แล้ว เพิ่นว่าสามเดือนก็เริ่มขายได้ ขายไปเป็นสำหรับคนที่สนใจที่จะเอาไปเลี้ยงนะคะ ผู้ใดสนใจก็ ที่จะจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็มาติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะเพิ่นชื่อพงศักดิ์ อยู่บ้านตะเคอใต้หมู่เจ็ดตำบลบุฝ้ายอำเภอปราจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เบอร์ติดต่อเพิ่นก็เบอร์ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสองศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
เอ๊ะ เอาไว้จั่งซี้นะ
อืม ฟักไข่มันเลย
โอ้ เขาฟักไข่แบบนี้
อืมก็ขาวนี่ก็สิเดี๋ยวก็แตกออกเป็นตัวมันตัวมันอยู่ทั้งกัน
อุ้ยไข่หอยเชอรี่
อืมต้องอันนี้ตัวมันหลาย
นั่นนะมันตกลงน้ำแล้วนะที่มันแตกแล้ว
นี่ตัวมันเป็น มันดำ
อ๋อแล้วเอาหยังให้มันกิน
เนี่ยนี่ก็ไปอยู่กับเนี่ยนี่
อยู่กับแหน่
เห็นตัวโตเต็มเลย
มันกินแหน่
มันอยู่น้ำขอบ ใหญ่เลยเดือนหนึ่งเขาก็เอาไปลงอ่าง
อืม
มันก็ใหญ่ อันนั้นเนื้อสีทอง
ที่เวลาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนจังได
เป็นอย่างใช้ยางดูดอก เขาก็เอาตะไคร้ สวิง
ถ้าขายมากองอีก
เออสวิงเขากองไว้เนี่ย กองก็ให้ลูกมันไปให้ไปจะหนัก
อืม
เอาสวิงกองไว้มันสั่นไปกับหนัก
อืม
มันเป็นหนัก มันไม่ค่อยได้เปลี่ยนดอกอันนี้มันนี่มันเปลี่ยนดุ
เออ
เพราะว่ามันกินออกมันขี่ออกแล้วมันมัน มันขี่หลายนะ
อืม อันนี้
นี่ก็หลีบ้านเท่ากัน
นี่หอยเชอรี่บ้านเฮา
อืม นี่ไงก็หลีบ้านเท่า
อืม มันเน่าบ่หน่วยนั่น
อืม
ขาวๆนี่
บ่ มันเป็นเนื้อสีขาว
อืม
ก็หลีบ้านเท่า
อืม
นี่หอยโข่ง หอยโข่งหอยโข่งไต่มันจะโตทำนี่
อืมซื้อซื้อมาตัวจักบาทหั่น
ฟักไข่มันออก อันนี้บริสุทธิ์ซื้อไข่มันมา
ซื้อไข่
อืม
ไข่เขาขายจังใดหั่น
ห้างละบ่กี่บาทห้างละสิบบาทห้าบาทห้าบาทสิบบาท
ห้าง ห้างละห้าบาท
อืม
สั่งเขาส่งมาให้เลยนะ
อืม
อืม
บ่เห็นเลย มันบ่ขึ้นกลางคืนมันสอบขุดมันสิขึ้นกลางคืน
อืม
อยู่นี่ประมาณห้าร้อยหน่วย
นี่นะอ่างนี่นะ
อืมห้าร้อยตัว
อืม แล้วบ่ได้ให้อาหารหยังมันเลย
บ่เนี่ยนี่อย่างเดียวเลย
เนื้ออย่างเดียว
อืม
มันก็คือกินง่ายอยู่ง่ายแท้ล่ะ
ธรรมดาก็ให้อาหารปลาดุกเขาเอาน้ำมันเน่า
อืม
อาหารปลาดุกหน่อย
เออ
น้ำมันเน่า
อ่ะมันเน่า
บ่ให้ให้แต่เนี้ยอย่างเดียว เนี้ยก็ใบแค่ยานี่ใบผงชูรส
อืม ใบผงชูรส
อืม
ไม่จะหาใส่ให้มันตะแผ่ตะพัดล่ะหั่น
เนี่ยปลูกไว้ปลูกเต็มหมด
บ่
เออกำลังเสียบกำลังแตก
โอ้ อันนี้พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง
เนื้อเนื้อสีทองมูนี่
เนื้อสีทอง
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์ของจังหวัดใดนี่
ทั้งภาคอีสานเขาเลี้ยงกัน
มันภาคอีสานเขาเลี้ยง
อืมร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นพวกนี้เนี่ยเลี้ยงโคราชก็มี
อืม
แต่บ้านเฮามันยังบ่มีมันจะมาลงมีบ้านนี่อยู่จันทคามนี่แหละแล้วก็นครนายกหม่องหนึ่งบ้านเฮา
เออ อืม
ใช่บ้านเฮา ปราจีนนี่ยังบ่มีไผลงก็ลองเอามาลงเบิ่งแต่มันก็หลอดหลอดแล้วนี่
รอดแล้วล่ะบ่ตายหรอกอืม อ๋อไข่มันแม่นบ่นี่
อืมไข่มัน
โอ้มีไข่พอ
มันเริ่มไข่ไง
อืม
เปลี่ยนน้ำสามสี่มื้อเปลี่ยนมันสิไข่
อืม
ไข่ดีอยู่
มันชอบอยู่น้ำใส
อืม
ๆอืม
เนี่ยขนาดเปลี่ยนมื้อเช้ามันเริ่มมีขี้มีหยังเลย
เออ
สามมื้อเปลี่ยนมันถ้าน้ำบ่ดี
อืม เลี้ยงในอ่างปูน
อืม ไม่อย่างแล้ว
อืมอันอันนี้
นี่ลูกมันนี่
อันนี้ก็หอยเชอรี่บ้านเฮาป่ะ
บ่อันนี้หอยเชอรี่สีทองลูกมันน่ะ
ลูกมันนี่
นั่นลูกมันน่ะ สีเลือดสีทองทอง
ปาดลูกหอย ตายตายตาย
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์หลายขนาดเลย เออเออ มันใหญ่
มันนี่ที่เลี้ยงขายมันนั่นเลี้ยงไว้พัน
เออ
มันยังไงสามเดือนสองสามเดือนก็ออกได้แล้ว
สามเดือน อืม
สามเดือนก็ปล่อยขายได้
เอากระชังมาไว้หันบ่ท่านมีลูกหอยจักสีหา <laughs> จักสีเฮ็ดจังใด
เลี้ยงมันนี่แหละเลี้ยงง่าย
อืม
โพดขายในเพจเหรอ
เออ
เปิดเพจเปิดขายก็ขายแต่กันในเพจแหละ คนกันหนึ่ง
อื
หนึ่งเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดขาย
ม อืมเขาเวลาเขาขายเขาขายขายโลเท่าไหร่หันที่จริง
ในกลุ่มตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ๆโลนึงอะนะ
อืม
ปาติโท
ในกลุ่มนะ
เออ
ไม่ต้องไงกว่านี้เด้
เออ โอ้มันแพงตัวนี้
ไงก็ใส่
อืม
นี่ต้องใส่นี่
โอ้หอยจุบกัน โอ้ยสิออกไข่ผสมพันธุ์กันหอยผสมพันธุ์
มันผสมพันธุ์กันอยู่นะ ต้องใส่นี่แหละ
อืมเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
ถึงที่ขาย ขาย อืม
โอ
ขายที่ร้อยห้าสิบ
้ แต่แต่ว่าหน่วยหน่อยสิบ่แซ่บกว่าบ่ซ้ำนี่
เสียบแล้วแต่มันบ่ได้กิโลเขาดิ <laughs> กิโลมันเบาเนาะ เบากิโลนอกจากว่าเขาที่แบ่งขาย
<laughs>
มันนี่ไหนมาใส่ตัวสามบาทนี่นี่ตัวนี้
เนี่ยนะ
สามบาท
สามบาท
ต่อตัวนะ มันนี่เหรียญห้าเหรียญสิบนี่ประมาณเหรียญสิบนี่จังสี่เหรียญห้าเหรียญสิบนี่ตัวละห้าบาทหกบาทได้นี่
อืม เออ อันนี้โตเราหาหกบาท
อืมอืมห้าหกบาท
อืม
ห้าหกบาทใส่นี่
อืมอืม
ใส่หน่อยก็สามบาท
ใส่หน่อยสามบาท
สามบาทนี่ที่เขาขายกันนี่
อืม
แต่ว่าที่เลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไงจุดนี้บอกนี่ยังบ่อยากขาย
อืม
มันมันนั่นพ่อสิขายให้มันใหญ่
เออเออได้หม่องแล้วเว้ยได้หม่องแล้วเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิมาเอาไปทดลองเลี้ยง
สามเดือน ก็มันนี่ที่เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน
เออ
ให้มันฝักไข่ไข่กับขายห้างละสิบบาทยี่สิบบาทได้
อืม
ไข่มันนี่มันแพง เนื้อดีทองมันแพง
เนี่ยสีทอง หา โอ้เอาดินใส่น้ำหาผักตบชวามาใส่
เออพักตบก็ดี
เออ อืมกระช่างหอย หอยเชอรี่สีทอง โอ้ยอ่อนซ่อน บ่ได้ให้อาหารหยังเลย ที่จะเอา จอกเอาแหนมาให้กินอย่างเดียว อืม บ่อนี่เพิ่นก็อนุบาลไว้เพื่อสิเลี้ยงขาย โอ้ยหลายเลยสี่พันห้าพันโตนี่มั่ง ยังนับเลย
เลี้ยงทั้งแบบ กระชังกับแบบบ่อปูน อืม ในส่วนของบ่อปูนก้นบ่อก็ เทปูนบางทีก็เฮ็ดรูให้น้ำออก เวลาเวลาเปลี่ยนน้ำ เวลาเปลี่ยนน้ำก็ยกท่อออก อืม สุดยอดเลย หอยเชอรี่สีทอง โอ้ย เลี้ยงในกระชังพลาสติกนั่น คลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง หากชอบคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ ขอบคุณค่ะ